ในการซ่อมเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กเมื่อเราวัด Mosfet ในวงจร เจอว่ามันช็อตนะครับลักษณะแบบนี้ก็คือว่ามันช็อตนั่นเองนะ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าเราวัดในวงจรนะครับเนี่ยอย่างตัวอย่างเงี้ย คือ มันช็อตก็จริง แต่ว่ามันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันอาจจะช็อตจากอุปกรณ์ตัวอื่นก็ได้นะครับ ถ้าจะให้ชัวร์เราต้องถอดตัว Mosfet ออกมาวัดข้างนอก แต่ ทีนี้เราจะเห็นว่าใกล้ๆตัว Mosfet มันจะมีซ็อกเก็ตของ ฐาน BIOS ซึ่งมันเป็นพลาสติกนะครับ ในการถอด Mosfet ตัวนี้นะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ความร้อนสูงๆในการถอด ดังนั้นตัวซ็อกเก็ตฐาน BIOS ที่เป็นพลาสติกแบบนี้ มันมีโอกาสที่มันจะละลายก่อนที่ตัว Mosfet มันจะหลุดออกมา ถอดซ็อกเก็ตออกมาก่อนนะครับ ต้องถอดซ็อกเก็ตออกมาก่อน ตะกั่ว low temp เพื่อนๆช่างหลายคนถามว่าเราใช้ตอนไหนก็ใช้ตอนนี้ครับซ็อกเก็ตของ ฐาน BIOS มันจะมีสองขั้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะถอดง่าย แต่ว่าด้วยตะกั่ว low temp เนี่ย มันหลอมละลายเร็ว แล้วความร้อนมันอมไว้นานนะครับ ดังนั้นกว่ามันจะเย็นมันก็นานนิดนึงเราก็ต้องง้างมันขึ้นมา รอจนมันเย็นนะครับ ป้องกันไม่ให้มันลงไปติดอีกทีหนึ่งนะเนี่ยด้านท้ายหนึ่งหัวท้ายคราวนี้ก็จะหลุดละง่ายๆครับ คราวนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่าใน รอบๆตัว Mosfet มันจะไม่มี อุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกแล้ว เราก็ใช้ฟลักซ์ช่วยในการถอด นะครับ การใช้ฟลักซ์ช่วยในการถอดอุปกรณ์บนบอร์ด บนเมนบอร์ดทุกๆอย่างเนี่ยมันจะช่วยให้บอร์ดมันไม่ช้ำนะ Hotair เราตั้งความร้อนไว้ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ไปเลยนะ ผมตั้งความร้อน สี่ร้อยห้าสิบ ปรับลมไว้สูงสุดเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ Hotair จีน ก็ดูตามความเหมาะสมนะครับ ลม ดูตามความเหมาะสมไม่ให้อุปกรณ์รอบๆข้างมันปลิวได้นะครับ ความร้อนประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ องศา ครับ ก็วนแล้วก็หยิบดูเป็นครั้งคราวนะว่ามันหลุดออกมาหรือยัง จนมันหลุดออกมาได้นะ เราก็ค่อยเช็คดูข้างนอกอีกทีหนึ่ง